วันนี้วันที่ 16 มีนาคม 2564 ครับ วันนี้ผมต้องเดินทางไปสนามบินสุวรรณภูมิครับ เพื่อไปทำงานที่ไต้หวัน ตอนนี้ขึ้นบนทางด่วนนะครับ วันนี้ให้แม่มาส่งครับ ต้องไปอยู่ที่ไต้หวัน 3 ปีครับ สัญญาที่เขาจ้างไว้ ตอนนี้ถึงสนามบินแล้วครับ สนามบินสุวรรณภูมิครับผม ก็ รอทีมงานครับ รอทีมงานมาพาไปเดินเรื่องอะไรอย่างนี้ อันนี้กระเป๋าใบใหญ่ครับ จุได้ไม่เกิน 25 กิโลนะครับ อันนี้กระเป๋าพกครับ กระเป๋าใบนี้ก็บรรจุห้ามเกิน 7 กิโลก่อนขึ้นเครื่องครับ อันนี้เป็นโซนด้านในของสนามบินสุวรรณภูมินะครับ บรรยากาศในห้างนี่ ในสนามบินนี่เหมือนกับในห้างเลยครับ คือ ของขายเยอะมาก แล้วก็ ราคาก็ เอาเรื่องอยู่ครับ มีหลายยี่ห้ออยู่ มีหลายอย่างเลยครับ แต่ราคาก็ นะ ก็สนามบินนะ ดิวตี้ฟรีก็มีครับ เหมือนห้างสรรพสินค้าเลยครับ และครั้งนี้มันเป็นการมาสนามบินครั้งแรกของผมด้วย แล้วก็เป็นการขึ้นเครื่องครั้งแรกครับ ประสบการณ์ครั้งแรกเลย อันนี้นั่งรอเครื่องครับ อันนี้ไปซื้อน้ำมาครับ ราคาคือไม่อยากจะพูดเลยครับ จุก <laughs> น้ำขวดเดียว นี่ห้องน้ำบิน ห้องน้ำของสนามบินนะครับ อันนี้ขึ้นเครื่องมาแล้วครับ ก็ สามารถดูหนังได้นะครับ บนเบาะ แล้วก็ น้ำขวดนี้เมื่อกี้ แพงมาก ผมได้นั่งตรงแถวกลางนะครับ ผมไม่ได้ติดหน้าต่าง ก็เสียดายครับ อันนี้ลงจากสนามบินแล้วนะครับ มีคนขับรถมารับ ถ่ายได้แป๊บนึง
ถึงแล้วครับ ตอนนี้ถึงโรงแรมแล้ว ไม่ไหวเหนื่อยจัง ขอพักผ่อนก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาทำรีวิวให้ เพราะยังไงผมอยู่นี่อีก 14 วัน